สวัสดีครับกลับมาอยู่กับรายการ OppZ กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมา โปรโมทเซิร์ฟ ของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่มีชื่อว่า OppZ นะครับ IP และ port ก็จะอยู่ใต้คลิปนะหรือใต้ description นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็น spawn นะครับ ผมก็ช่วยเพื่อนสร้างนะครับ ก็จะมีโซนต่างๆ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีกฎและชื่อแอดมิน PVP Shop by Sale นะครับ ซึ่งผมได้ให้ OP ไปนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นนะครับ แป๊บ นี่ก็กฎยังไม่สร้างครับ แต่ชื่อแอดมินนี่สร้างแล้วนะ นี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ ชื่อแอดมินก็จะมีซ่า GM แอดใหญ่ ครับพระเจ้าบอสซ่าน้องผมแอดลอง อันนี้ก็แอดลองครับ ต่อไปก็เป็น Shop by Sale นะครับ ก็ยังไม่สร้างนะครับ ก็เข้ามาก็ช่วยกันสร้างนะครับ ก็จะเป็น PVP นะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวผมค่อยทำนะครับ ก็เซิร์ฟก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ว่างๆก็เข้ามาสร้างด้วยนะครับ สวัสดีครับ